เราจะละหมาดชดใช้ ให้เร็ว ให้หมดเร็ว ด้วยสาเหตุเรานี่ทิ้งมาเยอะ ถ้าเรามัวแต่ชักช้า เดี๋ยวไม่ทันหมด เราตายซะก่อน เลยเราก็อยากจะชดให้หมดเร็วๆ โดยที่เราทำแต่ของรุกล ได้ไหม เขาถาม ทำแต่รุกลได้ไหม หมายความว่าพอเราตักบีร อัลลอฮุอักบัร อัลฮัมดุลิลละห์ ดุอาอิฟติตาห์ก็ไม่อ่าน เมื่ออามีนเสร็จก็ลงรอกอเลย ซูเราะห์ก็ไม่อ่าน เพราะพี่น้องถามว่าเอาแต่รุกลล่ะ ซูเราะห์ไม่ใช่รุกล สุนัตไฮอะห์ ดุอาอิฟติตาห์ไม่ใช่รุกล สุนัตไฮอะห์ เข้าใจนะครับ นี่พอฟาติฮะห์เสร็จก็ลงรอกอ ซูเราะห์ไม่อ่านแล้ว เดี๋ยวมันเสียเวลา เดี๋ยวจะกอฎออีก มันมีอีกเป็นหมื่นๆ วักตูด้วยนะ ลงรอกอก็อ่าน ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม วะบิฮัมดิฮ์ ทีเดียว อิอติดาล ซะมิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะฮ์ ร็อบบะนาวะละกัลฮัมด ลงสุญูดเลย ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาวะบิฮัมดิฮ์ นั่งระหว่างสองสุญูด ร็อบบิฆฟิรลี วัรฮัมนี วัจบุรนี ลงสุญูด ซุบฮานะอัลลาวะบิฮัมดิฮ์ ลุกขึ้นทำรอกอะตต่อไป บิสมิลลาฮิ ทันที อาอูก็ไม่แล้ว เขาถามว่าได้ไหม ได้ครับ ได้อย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าเราทำเต็มเวลา 10 นาที ตีไปเวลา 15 นาที ถ้าเราทำเต็ม ได้แค่กอฎอซุฮุรกับอัสร 15 นาที แต่ถ้าเราทำสั้นๆ แบบนั้น 15 นาที เราได้ซุฮุร อัสร มักริบ ดีไม่ดีอิชาก็ได้ด้วย เข้าใจนะ เลยไม่ฮาราม ไม่บาป ไม่เป็นที่ต้องห้าม การที่เรากอฎอทำแต่ของรุกล รุกล รุกล ไม่เป็นไร แต่ท่านอยากถามว่าสมบูรณ์เหมือนอ่านซูเราะห์ไหม มันไม่สมบูรณ์แหละ เมื่อซูเราะห์ไม่มี คุณจะเอาความสมบูรณ์ได้ยังไง คุณถามว่าซอฮ์ไหมล่ะ ผมก็ตอบว่าซอฮ์ ผมไม่ได้ตอบว่าสมบูรณ์ เข้าใจนะครับ ซอฮ์ หมายความว่าในวันอาคิเราะห์ ซุฮุรวักตูนั้น คุณไม่ได้ทิ้ง เพราะคุณทำแล้ว อาซัรวักตูนั้น คุณก็ไม่ได้ทิ้ง เพราะคุณทำแล้ว ถ้าเทียบกับคนนี้ทำกอฎอซุฮรี รุกน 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 แต่อย่าทิ้งตอมะนีนะห์นะ ไม่ใช่รีบจนกระทั่งตอมะนีนะห์ไม่มี ไอ้นั่นมันไม่ซอฮ์ ตอมะนีนะห์นี่มันชารัตของการซอฮ์แต่ละรุกนน่ะ ไม่มีมันไม่ซอฮ์รุกนน่ะ ละหมาดกอฎอที่เอาแต่รุกน รุกน รุกน กับละหมาดตะฮัจญุดที่เป็นสุนัตเต็มเปรี๊ยะ เทียบสองอย่างนี้เนี่ย ตะฮัจญุดสู้ไม่ได้หรอกครับ เพราะอันนู้นมันราคาสุนัต ไอ้นี้มันราคาวาญิบ คนละเรื่องกัน ผลบุญ เหมือนกับคุณกำไอ้ฝั่งซ้ายนี่ก้อนหินเต็มกำมือ แต่อันนี้นิดเดียว อยู่พอทั่วฝ่ามือหรอก แต่อันนี้มันเป็นเพชร แต่อันนี้ก้อนหิน คุณเทียบราคาได้เหรอ ไม่ได้ มาคนละเรื่อง ฉันใดก็ฉันนั้น ตะฮัจญุดเต็มพิกัด สุนัตทำครบหมด ดุอาอิฟติตาห์เอย อาอูเอย ซูเราะห์เอย ไอ้นี่กอฎอ รุกน รุกน รุกนอย่างเดียว อิฟติตาห์ไม่มี อาอูไม่มี ซูเราะห์ไม่มี แต่ราคาตัวนี้จะแพงกว่ามาก เข้าใจหรือยังครับ